ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA เกมซัมเมอร์ลีกของสหรัฐอเมริกาเช้าวันพฤหัสบดีครับลงสนามทั้งหมด เจ็ด คู่ และ สอง คู่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจาน เจ NBA วันนี้คู่แรกการพบกันระหว่าง โอ เค ซี Thunder เจอกับนกกระทุงนิวออร์ลีนพิลิแคนส์ ส่วนอีกหนึ่งคู่ เก้าโมงเช้าบรรเลงเพลงแจ๊สครับยูทาห์แจ๊สเจอกับวอชิงตันวิซาร์ดครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์สองคู่นี้สรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้มาหนึ่งแล้วก็เจ็บไปหนึ่งครับ โดยคู่ที่พลาดไปเป็นคู่แรก Detroit Pistons เจอกับ Minnesota Timberwolves โดยในคู่นี้ครับ Detroit Pistons เป็นรองประมาณ สี่ถึงห้า แต้มผมให้เลือกยืนฝั่งบาสรองอย่าง Pistons ครับ แต่สุดท้ายก็สู้ดาวรุ่งของ Timberwolves ไม่ไหวแพ้ไป เจ็ดสิบสามต่อแปดสิบเก้า ขาดลอยครับ ก็กราบขออภัยสำหรับคู่แรกที่ผิดพลาดครับ แต่คู่ที่สองไม่มีปัญหา การพบกันระหว่างนิวยอร์กนิกส์ครับ เจอกับทางด้านบรุกลินเนสครับ สกอร์สูงต่ำเปิดมาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ แล้วก็สามารถทำได้สำเร็จครับ แม้บางช่วงแนวโน้ม สกอร์ค่อนข้างต่ำด้วยซ้ำครับ แต่มาเร่งเครื่องในควอเตอร์ที่สี่ โดยควอเตอร์ที่สี่ทั้งสองทีมกดไปถึง หกสิบเอ็ด แต้มครับ สุดท้ายจบด้วยสกอร์ เก้าสิบเจ็ดต่อเก้าสิบสาม โดยนิวยอร์กนิกส์สามารถเฉือนชนะไปได้ครับ แล้วก็สกอร์รวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แต้ม ข้ามฟากราคาเปิดสูงต่ำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า มาถึง สิบเอ็ด แต้มไม่มีปัญหาคู่สองหวานเจี๊ยบมากครับ ไปกันที่การวิเคราะห์ในเช้าวันพฤหัสบดีครับ คู่แรกโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ เจอกับทางด้านนิวออร์ลีนพิลิแคนส์ทีมนกกระทุงครับ โดยทางด้าน โอ เค ซี Thunder นำโดย เอ เจ มิเชลกับเมลวี เลออนส์ครับ เสริมด้วยนิโคลาโทปิช โดยมีบรูคส์แบนไฮเซอร์เป็น power forward ครับ point guard ถือบอลเป็นคริสยังบรัดครับ ส่วนนิวออร์ลีนพิลิแคนครับนำโดยอันโตนิโอรีฟครับ เจเรเมียเฟีย มิก้าเพวีครับ แล้วก็เดริกควีนครับ โดยมีอีฟมิสซี่ครับ เป็นผู้เล่นที่พอรู้จักกันอยู่บ้างยืนเซนเตอร์คุมวงในครับ โดยผลงานของ โอ เค ซี Thunder ครับ ในการเล่น NBA Summer League ครับ เล่นมาแล้ว ห้า เกมแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นชนะได้ถึง สี่ เกม ส่วนนกกระทุงนิวออร์ลีนพิลิแคนเล่น NBA Summer League ไปแล้ว สาม เกมแพ้รวด เพราะฉะนั้นในเกมนี้ไม่แปลกใจครับ ทุกสำนักมองว่า โอ เค ซี Thunder เป็นต่ออยู่ค่อนข้างมากครับประมาณ เก้า แต้มค่อนข้างโหดเหมือนกันครับ แต่วันนี้ของแพงน่าจะดีครับไปฝั่ง โอ เค ซี โดยคู่ที่ สอง หยิบยกมาวันนี้บรรเลงเพลงแจ๊สยูทาห์แจ๊สเจอกับทางด้านวอชิงตันวิซาร์ดทีมพ่อมด โดยยูทาห์แจ๊สนำโดยไอเซียคอยเลอร์ครับวอเตอร์เครตันจูเนียร์ เอเจียฮาร์กเนสครับแล้วก็โคดี้วิลเลียมส์โดยมีตัวผู้เล่นตัวหลักอย่างคายฟิโลโพสกี้เป็นเซนเตอร์ครับ ตัวนี้ก็เล่นให้กับชุดใหญ่ด้วยครับ ส่วนผู้เล่นของวอชิงตันวิซาร์ดที่พอจะรู้จักกันอยู่บ้างมีถึง สาม คนครับบ๊อบคาริงตัน เคชอนจอชแล้วก็อเล็กซาเป็นเซนเตอร์คอยรีบาวครับ โดยมี สอง ดาวรุ่งคือเทรจอห์นสันและวิลไรลี่ครับเป็นผู้เล่นการ์ดที่คอยปั้นเกมครับ วอชิงตันวิซาร์ดครับลงเล่น เอ็น บี เอ Summer League มาแล้ว สาม เกมชนะ หนึ่ง แพ้ สอง ส่วนยูทาห์แจ๊สครับลงเล่นมาแล้ว ห้า เกมครับชนะได้ สอง เกม แล้วก็แพ้มา สาม เกมรวดครับ ทุกสำนักมองว่าคู่นี้เปิดราคามาที่ ศูนย์ศูนย์ ครับบวกลบ หนึ่ง เท่านั้นสูสีจริงๆครับ บาสสูสีอย่างนี้ครับหนีไปสกอร์สูงดีกว่า เปิดมา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ค่อนข้างโหดเหมือนกันครับ แต่วันนี้น่าจะข้ามฟากสกอร์สูงได้ยืนฝั่งสูงคู่ที่ สอง สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ให้ไว้ สอง คู่ คู่แรกผมชอบบาสต่ออย่างโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ค่อนข้างแพงแต่น่าจะข้ามฟาก อีกหนึ่งคู่บรรเลงเพลงแจ๊สครับสกอร์สูงกับวิซาร์ดหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เลือกสูงไปเลย
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ